ส่วนช่วงนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูการเฉลิมฉลองจากทาง CP Fresh Mart นะคะ ที่ได้เปิดร้านในรูปแบบใหม่สาขาศรีโสธรใจกลางเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ชูจุดเด่นสินค้ามีคุณภาพนะคะ สดสะอาดและมีคุณภาพ ภายใต้รูปแบบการบริการส่งถึงบ้านด้วยต้อนรับกับวิถี New Normal นั่นเองค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF จัดพิธีฉลองเปิดร้าน CP Fresh Mart โฉมใหม่ สาขาศรีโสธร สาขาที่ 4 ในจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายภูนทรัพย์สมบูรณ์ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดร้าน ร่วมกับสัตวแพทย์หญิงวิไลลักษณ์กาญจนวัฒน์ปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราและนายศักดิ์สิทธิ์ฉันททิพยาน รองกรรมการผู้จัดการ CPF ร้าน CP Fresh Mart โฉมใหม่ สาขาศรีโสธรแห่งนี้ มีความทันสมัย รับวิถีปกติใหม่หรือ New Normal ด้วยแนวคิด รวมพลความสดคุณภาพดี ราคากันเอง เน้นการจำหน่ายของสด ทั้งเนื้อหมูสด ไก่สด ไข่ไก่ เนื้อโคขุน และกุ้งสดพรีเมียม ที่ส่งตรงจากฟาร์มทุกวัน พร้อมเพิ่มสถานีชาบูหมูกระทะ เอาใจผู้บริโภคที่ชื่นชอบปิ้งย่าง นอกจากนี้ยังเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า สามารถสั่งซื้ออาหารได้ถึง 3 ช่องทาง ได้แก่ แอปพลิเคชัน CP Fresh Mart สายด่วนฮอตไลน์โทร 1788 และเว็บไซต์ www.cpfreshmartshop.com โดยบริการส่งฟรีในรัศมี 5 กิโลเมตร และสามารถจ่ายผ่าน True Wallet เลี่ยงสัมผัสเงินสด ลดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วย
เฟรชมาร์ทโฉมใหม่คือเดิมเนี่ยเฟรชมาร์ทในอดีตเนี่ยเราจะขายสินค้า frozen สินค้าเครื่องปรุงสินค้าแห้งต่างๆ ณ วันนี้เนี่ยเราเน้นที่ของสดเราใช้สโลแกนตัวจริงเรื่องของสด ทุกอย่างเนี่ยเราสดจากฟาร์ม สดจากแหล่งผลิต ตรงมาที่ร้านทุกวัน อันนี้คือในส่วนของคอนเซปต์ใหม่ที่ทางร้านเนี่ยพยายามจะนำเสนอสิ่งที่มีคุณภาพปลอดภัยตรวจสอบย้อนกลับได้ เพื่อจะส่งให้กับในส่วนของทางผู้บริโภคและประชาชนทั่วไปครับ
ทั้งนี้ร้าน CP Fresh Mart สาขาศรีโสธรเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และในโอกาสฉลองเปิดร้านรูปแบบใหม่ จัดโปรโมชั่นจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ ทั้งไข่ไก่เบอร์ 3 แพ็ค 30 ฟอง เนื้ออกไก่ เนื้อสะโพก หมู เกี๊ยวกุ้งสับ และปลาแพนกาเซียสดอรี่แล่ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2563